ตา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  ตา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  ตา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  กราบสวัสดีโซเชียลแคมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมครับเกมเป็นทเวนตีในเกม จี ที เอ ไอ วี นะครับ มา วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณผู้ชมว่า อย่ามานอนตกตายตรงรถ เฮ้ย นี่เราฆ่าคนตายแล้วนี่หนีครับหนี
Give it up, Tone.
เก๋าบ่
You've been running.
ณจุดนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ
Sometimes I wonder just to share the blame when the I R S
เบียดดิอ้าว
Industry and acumen. Don't look for anything.
ต้องออกจากเส้นทางให้เร็วที่สุดครับ เฮ้ย ตำรวจแม่งอี เอาเอาเอาเข้าไปรถกู โอเคครับ ตอนนี้เรามาหาแล้ว ผมจะตามภารกิจไปเรื่อยๆนะ ภารกิจอ่านะ นะชนดิ ตายซะ นี่ก็จะเป็นภารกิจแรกครับที่เราทำก็โอนนะ อะไรวะ
Troy, get over here.
ทรอยนะครับ เรามารับทรอย รับทรอยไปไปเทคบางนา รถเรานี่ดูไม่สมประกอบเอาซะเลย โอ้ย โอ้ย โทษโทษเอ้ย อ่ะ ถึงเร็วจังวะ อยู่ใกล้แค่แค่นี้เองแล้วแม่งก็ไม่เดินมา เอ้ย เดี๋ยว สวัสดีครับคุณ อ่า สวัสดีครับ รู้จัก เอ้ย เดี๋ยว คุณครับ โอ้ย อย่าเพิ่งนอน เฮ้ย นอนงี้เลยบอก เดี๋ยว เดี๋ยว เหยียบตีนนี่ อ๋อ อ๋อ ยังไม่ตาย สวัสดีครับ กูไม่รับ สวัสดีครับ อ่า คุณ คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ กูถามว่าใช้ยาสีฟันอะไร สวัสดีครับใช้ยาสีฟันอะไรครับ มองหน้า มองหน้า เอาบอกผู้หญิงครับ เดี๋ยวแล้วตายยังตายยังมึงลุกขึ้นมา โอเคครับ เราเจอกันหมดแล้ว สวัสดีครับใช้ยาสีฟันอะไรครับ เดินหนีเหรอ ทำกริยามารยาท มานี่ มานี่ เดี๋ยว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 ทำกริยามารยาท เอาบ่ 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 เต่าเฮ้ย ขอโทษ